ด้วยนะแม่ยังทำไม่เป็นเลยโอ้โหเหงื่อหยดเหงื่อย้อย ต้องใส่ต้องได้ขนมสักถังหนึ่งมั้ยเนี่ย เพิ่มความอ้วน <laughs> จริงจังมากคุยไม่ได้ด้วย
NichaNeya Family ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ทำงานของ พ่อพี่เนญ่านะคะ เอ็นวันนี้พี่เนญ่ามาทำอะไรนะ เดี๋ยวเรามาแอบดูกันดีกว่าอุ้ยเขาเห็นเราแล้วว่า โอ้ย พี่เนญ่ามาเรียนปลูก ต้นดอกกุหลาบนี่เอง ไหนไหนมาดูซิเขาทำอะไรโอ้มีใส่ถุงมือด้วยนะคะ โอ้โห มาอยู่กับน้าหวานนี่เอง
เรียน
อันนี้ทำอะไรกันอยู่คะ
เปลี่ยนกระถางค่ะกำลังปลูก
เปลี่ยนกระถาง
กุหลาบ
โอ้ มีคนงานมาช่วยเหรอคะ
ค่าแรงงาน
ค่าแรง เป็นอะไรคะ
ขนม
ขนมเหรอคะ
ขนม
โอ้
หน่อยอะ
เหงื่อหยดเลยนะคะทุกคนนี่นี่
บอกแน่นอน
ก็ดีนะ มีงานทำนะเนี่ย
เขาเปลี่ยนย้ายกระถางย้าย
มีงานทำอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ โอ้ ลูกมือมาช่วยค่ะ
ใช้แรงงานเด็ก
ลูกมือวันนี้ต้องชวนไปยกกระถางนี่หน่อย เมื่อวานกับพี่เขา
ยังยกกันไม่ไหวเลย
หลังย่อเลย คิดว่ามันเบา
มาก
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะพอรู้ไหมคะ
คืออะไร
มันคืออะไรคะ
ผสมอะไรบ้าง
มาช่วยนะเขาเรียกว่าอะไรคะ
เมื่อกี้น้าหวานบอก ผสมอะไรบ้าง
ผสม
ไหนอธิบายให้ฟังสิคะ อะไรเอ่ย มันคืออะไรเอ่ย
วัว แล้วก็
นี่นะคะ ส่วนผสม
อันนั้นเขาเรียกแกลบ
แกบข้าวนะคะ หรือว่าเปลือกข้าวเนี่ย เปลือกข้าวที่ละเอียดเขาจะเรียกว่าแกบข้าวนะคะ แล้วเราก็เอาไปใส่ ที่ต้นไม้นะคะ อ๋อ นี่นะคะ ชื่อสวนอะไรนะคะน้าหวานชื่อสวนอะไรนะคะ
ส่วนไม่คาดหวัง
<laughs> สวนไม่คาดหวังนะคะ <laughs> ต้นไหนไม่ดีก็โยนทิ้งป่าไปเลยค่ะ โอ้ยดอก กุหลาบเต็มเลยนะคะ มีหลายพันนะคะทุกคน นี่ อันนี้ช่วงหน้าฝนนะคะ ดอกก็เลยยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่เราก็ต้องดูแลรักษาบำรุงไปด้วยนะคะ โอ้วันนี้พี่เนญ่าเป็นลูกมือค่ะ เป็นลูกมือให้น้าหวานนะคะ
หวาน
โอ้ใส่ถุงมือด้วยโอ้ ช่วยงานนะคะ
ต้องผสมใหม่เลยอ่ะ มาผสมเลย
เป็นไงคะ สนุกไหมคะ ชอบไหมคะ อ๋อชอบงั้นมาอยู่กับน้าหวานทุกวันเลยดีกว่าอย่างนี้
ใส่อะไรก็ได้เหรอ ใส่อะไรก็ได้เหรอ
แกลบ แกลบสามค่ะ
น้าหวานไม่เหงาเลยค่ะมีเพื่อน
แกลบ แกลบสามค่ะ นั่นคือแกลบ
อันนี้เขาเรียกว่าขี้วัวนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นแกบนะคะหรือว่า ข้าวเปลือกเอ้ยไม่ใช่เปลือกข้าว เราก็จะมาผสมกับปุ๋ยขี้วัวนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ในต้นไม้ หรือต้นดอกกุหลาบของเรานี่เอง
ก็เอาขันวางไว้ในนี้แล้วหนูก็เอาแกบเทใส่ขันเอาใส่ขันให้หก ได้จะได้ มันหกก็ให้มันหกอยู่ใน
โอ้เก่งจังเลย มีงานทำแล้วค่ะ ดูเหงื่อนะคะทุกคนดูเหงื่อ พี่เนย่าขอดูหน้าหน่อยค่ะ
แม่หนูไม่ไหวแล้วแม่
พุงยุบแน่นอนค่ะ
โอเคหนึ่ง
เขาก็มีอัตราส่วนนะคะ
ไปครบสาม
ดูเหงื่อนะคะ โอ้ยผอมแน่ๆเลยลูกสาวนี่ โอ้ยทำเป็นด้วยเนี่ยแม่ยังทำไม่เป็นเลยโอ้โห เหงื่อหยดเหงื่อย้อย ต้องใส่ต้องได้ขนมสักถังนึงมั้ยเนี่ย เพิ่มความอ้วน <laughs> จริงจังมากคุยไม่ได้ด้วย
เท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้ว
ใช้สมาธินะคะทุกคน
สามที่สาม สามใช่ไหม ตัว
พี่วัวเท่าไหร่คะ
สามเหมือนกัน
อ๋อ3เหมือนกันนะคะ และอันนี้อะไรอ่ะอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย <laughs> อันนี้พี่วัวอันนี้แกบและอันนี้เรียกว่าอะไรคะ เช็ดเหงื่อแล้วค่ะ นี่แหละจะได้มีความรู้และจำไว้ เผื่อจะไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้บ้าง
สาม อย่างนี้ต้องใส่
เดี๋ยวให้พี่เนย่าเขาทำไปก่อนนะคะพี่เนย่าฝากช่องหน่อยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องNichaNeya Family
โอเคฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เขาปลูกต้นกุหลาบให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะดอกกุหลาบสวยมาก อุ้ยสีแดงอยู่ด้านโน้นนะคะ
ถ่ายฝั่งมีดอก
นี่นะคะ
มีดอกอยู่